วันนี้ที่ว่าการอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรี นายพงศิษฐ์ เนื่องจำนง รองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี ประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดปราจีนบุรี เชิญถุงพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจำนวน 1,000 ชุด ไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งได้รับอิทธิพลจากพายุไต้ฝุ่นโนรู และมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทย ส่งผลให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากและตกแบบต่อเนื่อง ประกอบกับพื้นที่อำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งเป็นพื้นที่ปลายน้ำของแม่น้ำบางปะกง มีน้ำทะเลหนุน จึงทำให้การระบายน้ำเกิดการชะลอตัวและระบายได้ช้า ทำให้พื้นที่ลุ่มมีปริมาณน้ำเพิ่มมากกว่าปกติ และท่วมขังเป็นเวลานาน ส่งผลกระทบในพื้นที่ 6 อำเภอของจังหวัดปราจีนบุรี ประกอบด้วยอำเภอเมืองปราจีนบุรี อำเภอประจันตคาม อำเภอกบินทร์บุรี อำเภอศรีมหาโพธิ์ และอำเภอบ้านสร้าง รวม 39 ตำบล 250 หมู่บ้าน 3 เทศบาล 17 ชุมชน มีประชาชนได้รับผลกระทบกว่า 12,000 ครัวเรือน พื้นที่เกษตรได้รับผลกระทบรวม 4,904 ไร่ ทั้งนี้จังหวัดปราจีนบุรี ร่วมกับภาครัฐและเอกชน เร่งช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยพร้อมกับเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง และเตรียมความพร้อมด้านบุคลากร เครื่องมือ เครื่องจักรสำหรับเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้ทันการในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน และปัจจุบันได้เร่งสำรวจความเสียหาย เพื่อให้ความช่วยเหลือเยียวยาเป็นการเร่งด่วน ที่สถานีตำรวจภูธรพรหมบุรี อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณ โปรดให้นายบุญเชิดกันภัย รองผู้อำนวยการกองงานในพระองค์ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เชิญถุงยังชีพประทานจำนวน 300 ชุด ไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่หมู่ 4 ตำบลบ้านหม้อ อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น โดยพื้นที่ดังกล่าวประสบอุทกภัยจากพายุไต้ฝุ่นโนรู ทำให้เกิดฝนตกหนักต่อเนื่อง ประกอบกับการระบายน้ำของเขื่อนเจ้าพระยาในอัตรา 3,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ทำให้ระดับน้ำท้ายเขื่อนเพิ่มสูงขึ้น ส่งผลให้พื้นที่ลุ่มต่ำถูกน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาที่ระบายออกมาเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนอย่างรวดเร็วและหลายพื้นที่ถูกตัดขาดจากภายนอก เนื่องจากมีน้ำท่วมเส้นทางจราจรในระดับสูงเกินกว่ายานพาหนะจะใช้ในการสัญจรไปมาได้ ปัจจุบันจังหวัดสิงห์บุรีกำลังประเมินความเสียหาย และร่วมกับหน่วยงานต่างๆ เร่งให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน ให้สามารถกลับมาดำเนินชีวิตได้ตามปกติโดยเร็ว